ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 17 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง ของขวัญที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าต่อมนุษย์ทุกคน พระเจ้าตรัสว่าในวาระสุดท้าย เราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมด บุตราบุตรีของท่านทั้งหลายจะเผยพระวจนะ บรรดาคนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิต และบรรดาคนแก่ของท่านทั้งหลายจะฝันเห็น กิจการบทที่ 2 ข้อที่ 17 พี่น้องคะ คุณรู้หรือไม่คะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของประทาน และพระพรที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริ พระคุณยอดเยี่ยมของพระเจ้า ไม่เพียงแต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเท่านั้น แต่สำหรับคนทั้งโลกด้วย พระพรของพระวิญญาณจะเทลงมาเหนือเนื้อหนังทั้งหมด ไม่มีผู้ใดในโลกที่สามารถเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้ ถ้าปราศจากการทำให้สำนึกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เปิดหัวใจของมนุษย์ ต่อข่าวประเสริฐที่เราประกาศ เช่นเดียวกับที่ทรงทำกับลิเดียในกิจการบทที่ 16 ข้อที่ 14 มีหญิงคนหนึ่งในพวกที่ฟังเราชื่อลิเดีย นางมาจากเมืองทิยาทิรา เป็นคนขายผ้าสีม่วง และเป็นคนที่นับถือพระเจ้า หญิงคนนั้นมาฟังเรา และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดใจของนางให้สนใจถ้อยคำที่เปาโลกล่าว พี่น้องคะ ใน1โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 12 กล่าวว่า เราไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เรา ผ่านทางพระองค์ เรารู้จักและเพลิดเพลินกับพระพรที่พระเจ้ามอบให้แก่เราเปล่าๆ พระองค์ทรงเห็นว่าเราดำเนินตามความเป็นจริงของมรดกของพระเจ้า และพระพรจากสวรรค์ พี่น้องคะ นอกจากนี้ยังต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อให้คุณเข้าใจพระคำของพระเจ้า เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 13 พระองค์เปิดเผยความลึกลับและความลับของราชอาณาจักรแก่คุณ และเห็นว่าคุณไม่ถูกหลอก นั่นคือคุณกำลังเดินในความจริง ต้องอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงจะรู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้า ไม่มีทางที่มนุษย์จะเข้าใจความเป็นพระเจ้าของพระเยซูได้ ต้องใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจและยอมรับการประสูติจากหญิงจารีของพระเยซูคริสต์ การสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชา การเป็นขึ้นมาจากความตายอย่างมีชัย และการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระองค์ พี่น้องคะ มีเพียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถทำให้คุณมั่นใจว่า พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เพียงพอสำหรับความรอดของเรา ปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไม่มีทางรู้จักและสามารถเดินในความเป็นจริงของความจริงนั้นได้ ไม่มีพารามิเตอร์ของมนุษย์ในการถอดรหัสความเป็นจริงดังกล่าว ดังนั้นเมื่อคุณยอมรับความจริงเหล่านี้เกี่ยวกับพระคริสต์และข่าวประเสริฐ จงเข้าใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำพันธกิจต่อคุณ ฮาเลลูยา พี่น้องคะ จงตระหนักถึงผลกระทบ พระพร และพระสิริของการมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณมากขึ้น พระองค์ทรงเป็นของประทานพิเศษชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่ง และเป็นพระพรของพระเจ้าที่ประทานให้แก่เรา จงรับรู้และสนับสนุนพันธกิจของพระองค์ในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะเดินในอำนาจและชัยชนะเสมอ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับของประทาน ที่น่าเกรงขามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของข้าพระองค์ และข้าพระองค์เต็มใจปฏิบัติตามการทรงนำของพระองค์ เพื่อทำให้ลิขิตชีวิตของข้าพระองค์ในพระคริสต์สำเร็จ ตอนนี้ข้าพระองค์ยอมรับการทำพันธกิจ ความเป็นเพื่อนและสามัคคีธรรมที่มั่นคงของพระองค์มากกว่าที่เคย ขณะที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ ไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และประสบการณ์แห่งความเป็นจริงของราชอาณาจักรของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์